ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกัน และขอยืนยันอีกครั้งครับว่าการตัดสินใจของผมและรัฐบาลจะดำรงที่มาตามนโยบายที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการรู้ทันอภิสิทธิ์คิดทันกัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2552 ครับ รายการเรามาสดๆ ผมจุติพงษ์ผู้มูล ผู้ดำเนินรายการ วันนี้คุณจิรายุห่วงทรัพย์ ติดภารกิจสำคัญนะครับ ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็วันนี้จะส่งเสียงมาในช่วงเบรกที่ 2 ครับ วันนี้รายการรู้ทันอภิสิทธิ์มีหลายเรื่องนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็วันนี้เรามีแขกสำคัญท่านหนึ่งนะที่มาร่วมผมจัดรายการวันนี้คือดร.สิงห์ทองบัวชุม สวัสดีครับดร.ครับ ดร.สิงห์ทองบัวชุมนี่ก็เป็นว่าที่ผู้สมัครพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน แต่ต้องขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรายการรู้ทันอภิสิทธิ์ในกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับ หลายคนก็บอกว่าวันนี้อาจจะรับชมลำบากซะหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องของดินฟ้าอากาศ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ก็กล่าวสวัสดีด้วย วันนี้เรามี 3 ช่วงด้วยกัน
ครับ
นะช่วงแรกนี่ผมจะพูดคุยกับดร.สิงห์ทอง ว่าวันนี้รู้ทันอภิสิทธิ์ได้ชมใช่ไหมเมื่อเช้านี้
ก็ได้ชม
เป็นไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกว่าวันนี้มี
ประเด็นน้อยนะ
ประเด็นน้อยแล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องของคลิปที่มีการถกเถียงเพื่อจะไปกลบเรื่องการเศรษฐกิจล้มเหลวอันนั้นก็คือเป็นปัญหาที่รัฐบาลประสบปัญหาอยู่นะครับ
ครับก็เท่าที่ดูคือวันนี้หน้าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหมองๆไงชอบคนนะ
ครับ
ฮะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋าเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมา
ก็เหงาก็มาอยู่กับกวนเด็กนะฮะ
<laughs> วันนี้ก็มีก็เด็กสัมภาษณ์ด้วย
ครับ
ข่าวคราวในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะมีหลายเรื่องน่าสนใจนะผมเสียดายว่าวันนี้เนี่ยพิธีกรลืมชมไปเพราะปกติพิธีกรหลายคนเจอคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
เขาก็จะชมบอกโอ้รูปหล่ออะไรเงี้ยนะ
ครับ
ดร.สิงห์ทองเคยได้ยินไหมว่า พิธีกรหรือใครก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะชมคุณอภิสิทธิ์นายกรัฐมนตรีว่าหล่อ
ครับ
นะดูดีหล่อมาดผู้ดีไง
ครับ
แต่ว่าน้อยคนนะที่จะชม ว่าเอ๊ะทำงานเก่งนะคุณอภิสิทธิ์ทำงานเก่งนะ
ครับ
บริหารดีนะไม่ได้ก็ได้ชมใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องความหล่อมีหล่อใหญ่หล่อเล็กหล่อกลางแต่เวลาเรื่องงานเนี่ย
ความหล่อ อะไรทำนองนั้น เขาไม่พูด
มักจะ คือบริหาร ราชการแผ่นดินเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้ปรากฏว่า ปกครองไม่ได้บริหารไม่ได้
ครับ
ครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมีน้อย
ครับ ก็เรียกว่าความหล่อบดบังเรื่องของภารกิจ
ครับ
ที่สำคัญก็คือการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
คนเลยชมว่าหล่อแต่ไม่เคยชมว่าบริหารงานดีบริหารงานเก่ง
ครับก็ไม่เก่ง
<laughs> อ่ะอีกเรื่องหนึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ โทรโข่งเน่านะฮะตามที่คุณจิรายุของทรัพย์เนี่ยตั้งชื่อไว้โทรโข่งเน่านี่หลายคนก็รู้นะว่าเป็นคนเทพไทยออกข่าวมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าทาง UAE เนี่ย คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย ก็ไม่ให้คุณทักษิณอยู่ประเทศแล้ว เนื่องจากใช้ ฐานของประเทศเขาเนี่ย นะมาเรียกว่าปลุกกระแสชุมนุมคนเสื้อแดงปรากฏว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยผมเดาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าถ้าไอ้หมอนี่เนี่ยนะฮะโทรโข่งเน่าเนี่ยออกมาพูดทีไรเนี่ยนะ โม้ทุกที
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกวันนี้ทาง ผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนเนี่ยให้ราคา
ก็แต่เขาก็ให้ฉายานะเขาก็ให้ฉายาว่าเป็นบุคคลที่ล้มละลายทางความเชื่อถือด้วยนะฮะทางสื่อครับ
กับโฆษกส่วนตัวคนนี้ ฮะ อ๋อใช่ไหมฮะไม่รู้แกเกิดปีจอด้วยเปล่านะแต่ปากแกเหมือนอยู่แล้วก็แต่ว่าจริงๆคนเกิดปีจอหลายคนเขาก็เรียกว่านะคารมคมคายอ่อนหวานอ่อนโยนนะฮะ
ครับแต่ความจริงน้อยนะความจริงน้อย
คง ฮะ ก็เลยกลายเป็นโทรโข่งเน่านะฮะหลายคนบอกว่าเนี่ยแหละ
ครับ
ต้องไปดูตรวจสอบดูว่าตรงนี้เนี่ยมันเน่าตรงไหนถ้ามันเน่าเนี่ย แล้วเอามาอยู่ข้างตัวเนี่ยมันอันตรายนะดรนะ
ครับ
อ่ะนอกเหนือจากนี้นะครับก็มีจดหมายน้อยนะมาบอกกันนิดนึงว่า กรณีเวลาเราจัดรายการหรืออะไรก็ดีเนี่ยขอให้พูดถึงคนใต้นิดนึงเพราะคนใต้เนี่ยก็รักเสื้อแดงก็เยอะนะ
ครับพี่น้องใต้เยอะเสื้อแดงนะครับ
ครับ ก็เขาบอกว่าเวลาพูดถึงอย่าพูดเฉพาะ อีสานกับเหนือ บอกทางใต้ด้วย นะว่าทางใต้เนี่ยก็มีเสื้อแดงเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อแดงสุภาพเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะฮะเรียบร้อยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหากับใครเอามาถึงเรื่องแรกเลยวันนี้ ที่เปิดเริ่มต้นรายการมารู้ทันอภิสิทธิ์คิดทันกันเชื่อมั่นประเทศไทยเมื่อเช้านี้ นะฮะ
ครับ
นึกว่าไม่มาตามนัดอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ถ้าไปถ่ายด้านนอกนะฮะนอกสถานที่เนี่ย OB อาจจะนะขึ้นไม่ทันอาจจะต้องเลทไปสัก2
ครับ
ชั่วโมง วันนี้มาตรงเวลาครับมาตรงเวลาแล้วก็มาพูดเรื่องแรกเรื่องของสินค้าเกษตรซึ่งสินค้าเกษตรเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะ รับปากกับประชาชนว่าทุกหัวระแหงเนี่ยจะได้ประโยชน์
ครับ
เชื่อหรือไม่
ครับปัญหาตัวนี้สินค้าเกษตรเนี่ยมีปัญหาเยอะนะครับโดยเฉพาะผลไม้ทางภาคตะวันออกหรือทางภาคใต้ก็ดีเนี่ยวันนี้เราจะสังเกตได้ว่าทางใต้นี่เขาต้องเอาลองกองมาขายในกรุงเทพนะ
ครับ <laughs> หอบมาเลยใช่ไหม
ครับ
ผมไปงานโอท็อปมาเมื่อเร็วๆนี้นะไปทำรายงานสกู๊ปที่โอท็อปโอ้โหขายถูกมาก
อ่าฮะ ครับ ขายถูกมากนะฮะ
ทั้งลำไยทั้งลองกองโอ้โหนี่ถูกจริงๆคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้
แต่สมัยนายกทักษิณนี่ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยนะมันมีเรื่องที่ว่าเขาถ้าสินค้าที่มันตกต่ำโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยเขาก็ให้ไปแลกข้าวทางอีสานนี่ถ้าทางทะเลนี่ก็มาแลกกับสินค้าผลไม้หรือแลกข้าวทางอีสานหรือทางตะวันออกแล้วแต่นะฮะ
ครับ มันจะได้ราคาดีกว่านะ
ได้ราคาดีแล้วก็มันก็เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนได้นะ
โอ้นี่เหมือนสมัยพ่อขุนเลยนะ
ใช่
ใครมีอะไรมาแลกกัน
ฮะ
จะทำให้ราคามันไม่ตกด้วย
เอาราคาไม่ตกแต่ถ้าสินค้าไหนที่ผลิตแล้วก็มีการผลิตออกมามากปุ๊บก็ส่งไปต่างประเทศโดยตรงเลยขึ้นเครื่องไปโดยตรงเลย
ครับ
นะ
วันนี้ก่อนเข้ารายการก็บอกว่าเอ๊ะนี่กรณีของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะเชื่อมั่นประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเรื่องของสินค้าเกษตรก็จะรับปากโดยเฉพาะเรื่องของข้าว นะจะมีการแข่งขันกับเวียดนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ คนก็บอกว่าอย่าพูดแต่เรื่องข้าวเลยยางพารา
ครับ
ที่เป็นพื้นที่หลักในการหาเสียง คะแนนของพรรคประชาธิปัตย์ได้มาเป็นกอบเป็นกำก็คือภาคใต้
ครับ
บอกอย่าจะพูดเรื่องข้าวอย่างเดียวพูดถึงเรื่องยางพาราเอาให้ขึ้นซะก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องข้าวนะฮะ
เอ๊ะปักใต้ที่เรื่องยางพาราสมัยก่อนเนี่ยยุคสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยนะผมบอกว่าโอ้ออกรถปิกอัพกันเยอะแยะเลยไม่ทราบว่าตอนนี้รถปิกอัพยังอยู่กันหรือเปล่า
ครับ รถปิกอัพยังอยู่ดีหรือเปล่าฮะหรืออาจจะช่วงนั้นออกได้นะ
ครับผม ออกได้
มาถึงยุคนี้อาจจะต้อง
นี่ราคายางตก
เอาไป
ต้องคืนเขาถูกยึดเนี่ย
จำนองไว้ก่อนหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่
เรื่องของการแข่งขันก็บอกว่าจะแข่งขันกับเวียดนามนะแต่ว่าเรื่องของรูปธรรมเนี่ย ยังไม่มี ให้ชัดเจน
เขาเวียดนามเขาไปไกลแล้วนะครับเรื่องข้าวเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ขนาดนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นก็ไปศึกษาที่เวียดนามจริงๆตลาดข้าวเนี่ยของเราคืออันดับหนึ่งนะในเอเชีย
8 ล้านกว่าตันต่อปี
แค่ไปรักกตันแต่วันนี้เวียดนามเนี่ยเขาส่งออกแล้วผลิตผลเขาดีมีคุณภาพด้วย แล้ววันนี้ท่านนายกอภิสิทธิ์มานั่งคิดตอนนี้เนี่ยคงไปตามไม่ทัน
ครับ
คงตามไม่ทันกับเวียดนาม
นี่เวียดนามนี่ผมได้ยินนะ ว่าเวลาเขาไปต่างประเทศเนี่ยผมฟังรายการอยู่
ครับ
แล้วก็อ่านหนังสืออยู่เวลาเขาไปขายข้าวในต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างชาติบางประเทศนะผมยกตัวอย่างอย่างฟิจิหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาหุงข้าวไม่เป็นนะ อาจารย์หม้อหุงข้าวเนี่ยดร.สิงห์ทอง
ครับ
มันมีเฉพาะย่านนี้นะ
อ่าฮะ
ย่านประเทศต่างประเทศแถบนั้นเนี่ยอย่างอเมริกาใต้อะไรพวกนี้
ครับ
เขาไม่มีหม้อหุงข้าวอย่างเรานะเพราะเขากินอย่างอื่นกันนั้นเวลาเขาขายข้าวก็จะไปขยายตลาดอย่างเวียดนามเนี่ย รัฐมนตรีข้าวเนี่ยเขาไปหุงข้าวให้ประเทศนั้นๆชิมเลยนะ
ครับ
ประเทศนั้นๆชิมเลยเพราะฉะนั้น เรื่องของประเทศไทยถ้าต้องการขยายตลาดเนี่ย ต้อง เรียกว่าต้องทำให้จริงให้จังกว่านี้
ครับก็เหมือนกับเครื่องเทศไทยเนี่ยนะเครื่องเทศที่เรา
อ่ะ ครับ
ขายกันหรือผลิตกันในประเทศเนี่ยวันนี้เนี่ยนะต่างประเทศเขาต้องการเยอะนะ
อืม
แต่ไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะสนองตอบความต้องการของต่างประเทศได้
เออ
อันนี้ก็คือว่ารัฐบาลไม่ได้เล็งเห็นตรงความสำคัญเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตร
ครับ
นะ
อืม
อาจจะไปมองเรื่องของข้าวเรื่องของผลไม้อะไรเกินไป
ครับ
นะที่จริงไม่มีสินค้าหลายอย่าง
ฮะ หลายอย่างที่จะสนับสนุนได้หรือเรื่องของสินค้าอื่นนอกเหนือจากข้าวมันมีเยอะแยะตอนนี้ถ้าเกิดเรายังทำแบบอ่อนปวกเปียกอยู่เงี้ยนะฮะ
หลายอย่าง ครับ ครับ
ก็คงยากครับอ่ะเรามาเข้า VTR ชุดหนึ่งกันเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดของคุณอภิสิทธิ์เมื่อเช้านี้เป็นเรื่องของการจะสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ลองไปชมกันทีฮะว่าคุณอภิสิทธิ์พูดไว้ว่าอย่างไร